มีหลายคนนะ เคยล้วงลูกนก เคยดักนก เคยลากไม้ตัดไม้มาร่วมงานโครงการกับเรา
ตอนนี้ทีมนกเงือกเนี่ยก็ผมขาวหมดแล้ว
นกตัวเมียติดตายคาโพรง
แทนที่ไปเจอตันๆเพื่อจะคว้านไปเจอรูว่างๆนั้นคือเพดานโพรงนกเงือก
ว่าใครที่มีรังนกเนี่ยให้มาแจ้งกับเรา โดยที่เราจะมีค่าตอบแทนให้
อย่างโพรงเนี้ยถ้ารอให้ให้มันติดรูเนี่ย พวกเราก็ตายก่อน
ถ้าเวลาซ่อมกรงแบบเนี้ยขึ้นแคร่ได้คนเดียวค่ะ
มีแต่คนยินดีทั้งนั้นเลยฮะ ไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมายฮะ